ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณ ท่านประธานนะครับ แล้วก็ ทุกท่านที่เชิญมาในวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตเป็นการ มาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ เรื่องของ ยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่ง ของการ พัฒนาเรื่องความยั่งยืนนะครับถ้าเราเมื่อกี้จากที่ท่านวิทยากรก่อนหน้าเนี่ยก็พูดถึงเรื่องเรื่องของการเป็น Smart City เนี่ย นะครับเรื่องการ
การ
เดินทางก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ
นะครับ
ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งแน่นอนนะครับหลายท่านก็คงจะ
เห็นถึงกระแส
นะครับ
ความตื่นตัวนะครับ
แล้วก็อาจจะมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนการใช้ รถยนต์นะครับจาก รถยนต์ที่เติมน้ำมันหรือที่เรียกว่ารถยนต์ที่เป็นรถยนต์เครื่องยนต์นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ เวลาเราพูดถึงความยั่งยืนเนี่ย ก็อาจจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเรา ผมมักจะใช้หลักง่ายๆนะครับเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยคือหลัก สาม พี
คือหลัก สาม พี
นะ P แรกก็ people
ก็ people นะครับ
แล้วก็ P ที่สองก็ planet แล้วก็ prosperity
แล้วก็
ทั้งสามตัวนี้เนี่ยก็คือต้องคำนึงถึง
ต้องคำนึงถึง
เรียกได้ว่าก็ชัดเจนนะครับประชาชนหรือสังคนในสังคม
สังคนในสังคม
planet หรือโลกใบนี้ก็เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับอันที่สามเนี่ยแน่นอนนะครับมันต้อง มันต้องอยู่ได้ด้วย
ต้องอยู่ได้ด้วย
prosperity หรือว่าในเชิงของการ พัฒนาในเชิงเศรษฐกิจได้ด้วย
เศรษฐกิจได้ด้วย
ทั้งสามอย่างเนี่ยมันต้องอยู่ไปพร้อมๆกันนะครับมันถึงจะเกิดความยั่งยืนนะครับ ทีนี้ในมุมในมุมของการเดินทางหรือว่าการขนส่งเนี่ย
หรือว่าการขนส่งเนี่ย
เขาจะใช้หลักที่เรียกว่าจะทำยังไงให้เกิดการเดินทางที่มีประสิทธิภาพนะครับเขาเขาใช้หลักสามตัวนี้ด้วยกันนะครับ
ตัวนี้ด้วยกันนะครับ
คือคำว่า avoid shift แล้วก็ improve นะครับวันนี้อาจจะมาพูดเยอะในเรื่องของ improve นะครับตัวตัวตัวหนังสืออาจจะตกไปนิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่า ความหมายก็คือว่าการเดินทางเนี่ยมันจำเป็นจะต้องพยายามลดการเดินทางนะครับช่วงโควิดเนี่ยเราเราใช้ออนไลน์กันเยอะนะครับก็น่าจะ ลดการเดินทาง ไปได้เยอะเลยนะครับเราคุ้นเคยกับการทำออนไลน์ meeting นะครับนะแล้วก็แม้กระทั่งการสัมมนาเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เริ่มเป็นแบบทั้งเป็นไฮบริดนะก็มีทั้ง onsite แล้วก็มีออนไลน์อยู่ด้วย
แล้วก็มีออนไลน์อยู่ด้วย นะครับ
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเปลี่ยนโหมดนะครับเปลี่ยนโหมดการเดินทาง
เปลี่ยนโหมดการเดินทาง
เดินทางยังไงโดยที่ไม่ใช่รถยนต์ส่วนส่วนบุคคล นะครับดังนั้นการเดินทางสาธารณะหรือว่ารถ รถไฟฟ้าอย่าง บี ที เอส นะครับที่ ตอนนี้ก็ขยายไปหลายเส้นทางมาก
นะครับที่ตอนนี้ก็ขยายไปหลายเส้นทางมาก
นะครับ ก็จะทำให้มีการเดินทางที่ไม่ต้องขับรถ
นะครับก็จะทำให้มีการเดินทางที่ไม่ต้องขับรถ
ส่วนบุคคลมานะครับ
ส่วนบุคคลมานะครับ
อย่างที่สามคือถ้าเรา
อย่างที่สามคือถ้าเรา
หลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องใช้รถส่วนตัวนะครับอย่างตอนนี้
หลีกเลี่ยงไม่ได้เราต้องใช้รถส่วนตัวนะครับอย่างตอนนี้
Impact นี่เองก็
Impact นี่เองก็
ก็กำลังจะมีรถไฟฟ้าถูกไหมครับ
ก็กำลังจะมีรถไฟฟ้าถูกไหมครับแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็ยังต้องเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับ
แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็ยังต้องเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว จะเดินทางยังไงให้ใช้รถยนต์
จะเดินทางยังไงให้ใช้รถยนต์อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้น
อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับเพราะฉะนั้น ยานยนต์ไฟฟ้าก็จะเป็นตัวเลือกนะวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ
ยานยนต์ไฟฟ้าก็จะเป็นตัวเลือกนะวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ
นะ ทีนี้
นะ ทีนี้
ก่อนที่จะไปตรงตรงนั้นนะครับ
ก่อนที่จะไปตรงตรงนั้นนะครับขออนุญาตเล่าให้ฟังต่อนะว่า
ขออนุญาตเล่าให้ฟังต่อนะว่า คือในในเชิงของ
คือในในเชิงของ
การเดินทางเนี่ยนะครับ
การเดินทางเนี่ยนะครับ
มันมีการปล่อยปลดปล่อย
มันมีการปล่อยปลดปล่อย
ซี โอ ทู เนี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากกราฟตัวนี้เนี่ย
ซี โอทู เนี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าดูจากกราฟตัวนี้เนี่ย
เราก็จะเห็นได้ว่า
เราก็จะเห็นได้ว่า
มันเติบโตได้อย่างมันเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลการปลดปล่อย
มันเติบโตได้อย่างมันเติบโตอย่างต่อเนื่องเลยนะครับอันนี้เป็นข้อมูลการปลดปล่อย
ปริมาณก๊าซ ซี โอทูในภาคขนส่งใน
ปริมาณก๊าซซี โอ ทู ในภาคขนส่งใน
ในเอเชียของเรา
ในเอเชียของเรา
นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเติบโต
นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเติบโตนะครับ
นะครับ อันนี้อาจจะเป็นข้อมูลเก่าหน่อยนะครับถึงสองพันสิบแปดแต่ว่ามันก็แนวโน้มก็สูงขึ้น
อันนี้อาจจะเป็นข้อมูลเก่าหน่อยนะครับถึงสองพันสิบแปดแต่ว่ามันก็แนวโน้มก็สูงขึ้นนะครับ
นะครับ แล้วถ้าเทียบเป็นในเชิง
แล้วถ้าเทียบเป็นในเชิง
ในในเชิงของเปอร์เซ็นต์
ในในเชิงของเปอร์เซ็นต์
นะครับของเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยก็ถือว่า
นะครับของเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยก็ถือว่า
ภาคขนส่งเนี่ยก็
ภาคขนส่งเนี่ยก็
ก็ มีสัดส่วนที่สูงมากด้วย
ก็ มีสัดส่วนที่สูงมากด้วย
นะครับ แล้วก็มีการทำนายด้วยนะครับว่า
นะครับแล้วก็มีการทำนายด้วยนะครับว่า
ในอนาคตถ้าเรายังไม่ทำอะไรกับมันเนี่ยมันก็จะเติบโตไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในอนาคตถ้าเรายังไม่ทำอะไรกับมันเนี่ยมันก็จะเติบโตไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
นะ ทีนี้นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะจริงๆหลายหลายท่านก็อาจคนได้ยินเรื่องของ
นะ ทีนี้นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะจริงๆหลายหลายท่านก็อาจคนได้ยินเรื่องของ
เราพูดถึงเรื่องของโลกร้อนแล้วเราก็พูดถึงเรื่องของ
เราพูดถึงเรื่องของโลกร้อนแล้วเราก็พูดถึงเรื่องของ
ซี โอทูก็เป็นตัวการหนึ่งที่สำคัญนะครับคือ
ซี โอทูก็เป็นตัวการหนึ่งที่สำคัญนะครับคือ
ทำให้เกิดปรากฏการณ์ก๊าซเรือนกระจก
ทำให้เกิดปรากฏการณ์ก๊าซเรือนกระจก
นะครับ ก็เป็นที่มาของข้อตกลงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะพยายามลดการปลดปล่อย
นะครับก็เป็นที่มาของข้อตกลงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะพยายามลดการปลดปล่อย
ก๊าซซี โอ ทู ที่ลดน้อยลง
ก๊าซซี โอ ทู ที่ลดน้อยลง
นะครับ ถึงบางประเทศก็มีการประกาศหลายประเทศก็เริ่มประกาศนะครับที่เราเรียกว่า carbon neutrality
นะครับ ถึงบางประเทศก็มีการประกาศหลายประเทศก็เริ่มประกาศนะครับที่เราเรียกว่า carbon neutrality
นะครับ อย่างเช่นประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการประกาศ
นะครับ อย่างเช่นประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการประกาศ
ในปีสองพันห้าสิบ
ในปี สองพันห้าสิบ
นะครับเพื่อที่จะช่วย
นะครับเพื่อที่จะช่วย
ในทุกๆประเทศนะครับที่จะ
ในทุกๆประเทศนะครับที่จะ
พยายามลดการปลดปล่อยซี
พยายามลดการปลดปล่อยซี
โอ ทู ลง นะครับ
โอ ทู ลง
เพื่อให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยพยายามจะไม่สูงเกินหนึ่งจุดห้าแต่ว่า
นะครับ เพื่อให้อุณหภูมิของโลกเนี่ยพยายามจะไม่สูงเกิน หนึ่งจุดห้าแต่ว่า
ก็นักวิทยาศาสตร์ก็หลายท่านก็ออกมาเตือนนะว่าถ้ายิ่งยิ่งไม่จริงจังกับมันเนี่ยคือเป็นแค่วาทกรรมก็จะไม่สามารถที่จะ
ก็นักวิทยาศาสตร์ก็หลายท่านก็ออกมาเตือนนะว่าถ้ายิ่งยิ่งไม่จริงจังกับมันเนี่ยคือเป็นแค่วาทกรรมก็จะไม่สามารถที่จะ
ลดได้จริงๆนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ
ลดได้จริงๆนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ
ว่า ตัว ซี โอ ทูเนี่ยเป็นตัวการที่สำคัญนะครับงั้น
ว่า ตัวซี โอ ทูเนี่ยเป็นตัวการที่สำคัญนะครับงั้น
ก็ก็หลายรัฐบาลก็มา
ก็ก็หลายรัฐบาลก็มา
commit กันจริงจัง
commit กันจริงจัง
รถยนต์ไฟฟ้าก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่น่าจะมาช่วยนะครับ
รถยนต์ไฟฟ้าก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่น่าจะมาช่วยนะครับ
ก็ทำให้หลายประเทศเนี่ยก็เริ่มประกาศแล้วบอกว่า
ก็ทำให้หลายประเทศเนี่ยก็เริ่มประกาศแล้วบอกว่า
เราจะไม่
เราจะไม่
ยกเลิกนะการให้ขายรถยนต์น้ำมัน
ยกเลิกนะการให้ขายรถยนต์น้ำมัน
นะหลายประเทศประกาศนะในยุโรปนี่ก็ประกาศหลายประเทศเลย
นะหลายประเทศประกาศนะในยุโรปนี่ก็ประกาศหลายประเทศเลย
มีตั้งแต่ สองพันสามสิบ
มีตั้งแต่
สองพัน
สองพันสามสิบสองพันสามสิบห้า
สามสิบห้าสองพันสี่สิบ
สองพันสี่สิบนะครับในอเมริกาบางรัฐก็มีการประกาศ
นะครับในอเมริกาบางรัฐก็มีการประกาศ นะครับว่าจะไม่ยอมให้
นะครับว่าจะ
เขายแล้วนะครับในแล้วแต่ปีนะแล้วแต่ปีนะครับ
แล้วแต่ปี
ก็ก็เป็นเรื่องที่ทำให้อุตสาหกรรมยานยนต์เองก็ก็ต้องปรับตัวแล้วก็ต้องเตรียมพร้อมให้ได้นะครับในฐานะผู้ใช้เองเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าณวันนี้ไม่ได้มีมาตรการที่จะมาบังคับใดๆนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะของการส่งเสริมมากกว่านะครับประเทศไทยเราก็อาจจะไม่ได้ประกาศบังคับใช้นะครับก็ก็เป็นการส่งเสริมให้เกิดการใช้นะครับแต่จะเห็นว่าแนวโน้มในโลกนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้
เปลี่ยนแปลงตรงนี้
ถ้าจะพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าถ้าเราไม่พูดถึงอย่างเทสลาเนี่ยก็คงไม่ได้นะครับนะเราก็หลายคนก็คงในที่นี้ก็คงได้ยินรู้จักบริษัทเทสลาเป็นอย่างดี
บริษัทเทสลา
โดยเฉพาะคนที่เป็น ซี อี โอ หรือเจ้าของในอีลอน มัสก์เขาก็เป็นคนที่
ที่
พูดง่าย
คือ
บุกเบิกแล้วกันเทคโนโลยีใหม่ๆในโลกนี้นะครับ
ยานยนต์ไฟฟ้าก็เป็นหนึ่งนะครับแล้วก็
ในเรื่อง
ในเรื่องของ
การเดิน
การเดินทาง
ออกนอกโลกก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาพยายาม
ทำ
หรือว่าตอนนี้ก็ไปทำ
ไปทำ
เป็น
ซี อี โอ
Twitter อยู่
ด้วย
โซเชียล
ด้วย
นี่ก็ต้องบอกว่าเทสลาเองเนี่ยก็เป็น
บริษัทที่เป็นผู้บุกเบิกจริงๆ
นะครับแล้วก็สร้าง
ปรากฏการณ์มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ
โอ
เคครับเขากำหนดเวลามาให้ครับ
ใน
ใน
เขาก็เป็น
ผู้บุกเบิกนะครับบริษัทนี้นะครับแล้วก็
ทำให้มี
เกิด
เกิดการส่งเสริมการใช้
และก็พัฒนาตัว
ตัว อี วี
อี วี เนี่ย
เป็นกระแสจนถึงทุกวันนี้
แล้วก็ทำให้
หลายๆบริษัท
ในโลกนี้ก็ต้องเป็นเป็น
เป็นคน
ทำตามนะเป็นเรียกว่าเป็นผู้ตามแล้วกัน
นะครับแต่เขาก็ยัง
เป็นผู้นำอยู่
ภาพนี้
ภาพนี้ก็ผม
ก็มี
ก็มีโอกาส
อันนี้
อันนี้
ภาพนี้ผม
เป็นคนถ่ายเองนะครับก็เป็นสถานีชาร์จ
ใน
ในลอนดอนนะครับ
เรียกว่า
เรียกว่า Supercharger นะครับเราก็เห็นได้ว่า
วันที่
วันที่ผมไปเนี่ยผมก็ลองขับรถนะแล้วก็
มีโอกาส
มีโอกาส
แม้กระทั่ง
ไป
ไปชาร์จ
ที่สถานีนี้ก็เห็นว่า
ที่ชาร์จ
ที่ชาร์จเต็มแน่นไปหมดเลยนะครับ
นะ
นะ
ซึ่งในเมืองไทย
เราเองเราก็เห็นบริษัทเทสลาก็มาเปิดแล้วก็ขายในประเทศไทยแล้วก็เริ่มตั้งสถานีนะครับ
นั้น
นั้น
ก็
ก็
ก็แนว
แนวโน้ม
แนวโน้มเนี่ย
เนี่ยก็
จะเห็นได้ว่า
ในต่างประเทศเองก็เริ่มมีให้ความสนใจแล้วประเทศไทยเองก็เริ่มให้ความสนใจนี้
มากขึ้น
มากขึ้นนะครับ
ทีนี้อันนี้
อันนี้
อาจจะเป็น
ข้อมูลสั้นๆเพื่อเวลาเราพูดผมพูดถึงชื่อมันอาจจะเข้าใจง่ายๆนะครับ
เรา
เราเราก็เข้าใจคำว่ารถยนต์ไฮบริดนะครับก็คือมีเครื่องยนต์
แล้วก็มีการใช้มอเตอร์
แต่ยังเติมน้ำมันอยู่นะครับ
แล้วก็มีกลุ่มที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย
เนี่ย
ในโลกนี้เนี่ย
หลายคนก็พูดถึงว่ามีสองตัวด้วยกันก็คือกลุ่มที่เป็น
เรียกว่า
เรียกว่า
plug-in
plug-in hybrid นะครับก็คือ
เติมน้ำมันอยู่
แล้วก็สามารถชาร์จไฟได้บางทีเขาเรียกตัวย่อว่า พี เอช อี วี นะครับ
ในกลุ่ม
ในกลุ่มนึงคือ
ที่เราพูดถึงว่า
เรารถยนต์ไฟฟ้าไฟฟ้าเนี่ยเขาจะพูดว่าเป็น
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ อี วี ก็คือเป็น
เป็นรถยนต์ไฟฟ้า
เป็น ที่ไม่มีเครื่องยนต์แล้วก็มีแต่มอเตอร์แล้วก็แบตเตอรี่
นะครับแล้วก็เสียบ
แล้วก็เสียบปลั๊กอย่างเดียวนะครับ
แต่ต่างประเทศ
แต่ เวลาพูดถึง อี วี ก็อาจจะหมายถึงสองตัวนี้คือตัวที่เสียบปลั๊กได้ก็จะบอกเป็น plug-in อี วี
ทีนี้มันก็มีการพูดถึงว่าในอนาคตก็จะเป็นรถยนต์ที่ใช้ไฮโดรเจนนะครับความหมายตัวนี้ก็คือหมายถึงตัวที่เป็น
รถยนต์ที่เรียกว่า fuel cell แล้วกันเป็น เอฟ ซี อี วี
ตัว fuel cell
ตัวนี้เนี่ยก็คือใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนนะครับ
แล้วก็
ไฮโดรเจนก็
ถูกมาใช้ในรถยนต์
แล้วก็ผ่านตัวเซลล์เชื้อเพลิง
นะครับ
นะครับ
จากเซลล์เชื้อเพลิงก็
สามารถที่จะผลิตไฟฟ้าแล้วก็ไปใช้งานได้ต่อ
ก็
ก็
ตอนนี้ก็น่าจะพูดถึงตัว
ตัวสองตัวหลักๆก็คือตัว
พี เอช อี วี
กับ บี อี วี ก็คือเป็นตัวไฟฟ้าที่เขาพูดถึง
ส่วน fuel cell
วันนี้คงไม่ได้พูดถึงแต่ก็จะเห็นได้ว่า
แนวโน้มเนี่ยมันก็มีการ
มีการ
มีการ
มีการมองว่า
มีความเป็นไปได้
แต่ก็
ยังมีความท้าทายอยู่เยอะ
อยู่เยอะนะคำถามก็คงจะ
ว่า
ว่าไฮโดรเจนเนี่ยจะมาจากไหนนะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้เราพูดถึงตัวที่เป็นเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้ไฟฟ้า
ก่อนแล้วกัน นะครับ
อันนี้สำหรับท่านที่อาจจะไม่เคยไม่เคยเห็นตัว
ตัว
ข้างใน
เลยว่ารถไฟฟ้าเป็นยังไงนะเราเห็นได้ว่าในรูปนี้ก็แสดงให้เห็นว่า
มันมี
ตัว
มอเตอร์
แล้วก็มีตัวแบตเตอรี่
นะครับ
แล้วก็สามารถที่จะชาร์จไฟ
เข้ามา
เข้ามาที่ตัวรถได้นะครับ
เวลาใช้งานเนี่ย
ก็มีความสะดวกมาก
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเปลี่ยนมาใช้
แล้วจะรู้สึกว่า
ไม่อยากกลับไปใช้รถ
น้ำมันเลยนะหลายคนจะพูดอย่างนั้น
ตัวผมเองก็ใช้
ก็ใช้อยู่ก็รู้สึกว่า
ไม่อยาก
ไม่อยากจะกลับไป
ใช้
ใช้ตัวที่มันน้ำมันอีกเลยนะครับ
แต่ว่ามันก็จะมีความกังวลอยู่
นะในเรื่องของระยะทางในการวิ่งแต่ละครั้ง
เพราะว่า
เพราะว่า
เราจะ
เราจะมองว่ารถน้ำมันเนี่ยเราไปที่ไหนเราก็เติม
เราก็
เราก็สามารถที่จะเติมน้ำมันได้ได้อย่างง่ายสะดวก
แต่ไฟฟ้า
เองเนี่ย
ถ้าเราวิ่งไป
ไกลๆมากๆก็อาจจะมีผลว่าเราจะ
หาที่เติมที่ไหนก็เป็น
ที่ไหนก็เป็น
ประเด็นหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตอนท้ายๆนะครับว่ามันเป็นว่าจริงๆแล้วตอนนี้สถานีชาร์จเรามีจำนวนไม่น้อยเลย ถ้าเราดูการเติบโตของตัวรถไฟฟ้าเนี่ยจะเห็นได้ว่ายอดขายแต่ละปีเนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ คือในช่วงปีแรกๆเนี่ยตอนที่ผมเริ่มดูเรื่องยานไฟฟ้าเนี่ยสองพันสิบเนี่ยยอดขายนี่ต่ำมากมองไม่เห็นอนาคตเลยนะช่วงช่วงสิบเรียกว่าช่วงประมาณสักสิบปีแรกแล้วกันนะแทบจะยังน้อยมากนะครับเห็นไหมฮะสองพันสิบถึงสองพันสิบเก้าเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยยอดขายเนี่ยยังขึ้นมาอยู่แค่ปีละล้านหรือสองล้านคันฟังดูเหมือนเยอะนะครับแต่จริงๆในโลกนี้ขายรถกันอยู่ประมาณแปดสิบล้านคันในขณะที่รถไฟฟ้ามันอยู่แค่หลักไม่ถึงสองล้านคันเลยด้วยซ้ำนะครับในช่วงในช่วงแรกๆในช่วงต้นสิบปีแรก
ในช่วงต้นสิบปีแรก
จนน่าตกใจนะครับพอในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยสิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงมันเห็นได้ชัดเลยตอน สองพันยี่สิบ เนี่ย
ตอน สองพันยี่สิบ
มัน สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับมันกระโดดนะครับจากประมาณสักเกือบสามล้านคันเนี่ยกระโดดขึ้นมานะครับเป็นสี่ล้านคันขึ้นมาเป็นแปดล้านคันนะครับซึ่งปีนี้ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเกินสิบล้านคันเข้าไปแล้วแสดงว่าแล้วก็เป็นประมาณสิบกว่าล้านคันจากแปดสิบล้านคันก็คือหนึ่งในแปดละหนึ่งในแปดของโลกก็จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าละนะถ้าเรามองไปบนถนนเนี่ยสิบคันก็น่าจะเป็นรถไฟฟ้าสักคันนิดๆละเพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปอีกสิบปีข้างหน้าก็ยิ่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับก็เห็นว่าแนวโน้มเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้น
นะครับ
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 อ่ะทีนี้ก็มีคำถามมากมายนะว่าเอ๊ะตกลงตัวยานยนต์ไฟฟ้า อี วี เนี่ยมันมันมาช่วยลดการปลดปล่อยไอตัวมลพิษตัว ซี โอ ทู ได้จริง ๆ หรือเปล่า ก็มีคนทำการศึกษาออกมาด้วยซ้ำนะว่า รถยนต์ที่เป็นรถยนต์น้ำมันเนี่ยนะที่เรียกว่า ไอ ซี อี ทางทางซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับก็มีการปลดปล่อย ซี โอ ทู เนี่ยค่อนข้างสูงนะจะเห็นจากกราฟเนี่ยจะสูงที่สุดแล้วอยู่ซ้ายมือ
ที่สุดแล้วอยู่ซ้ายมือ
ในขณะที่พอเป็นไฮบริดก็จะมีแนวโน้มที่ลดลงนะครับ พี เอช อี วี แล้วก็ บี อี วี ก็จะลดลงนะครับในขณะที่ตัว fuel cell ที่บอกใช้พลังงานไฮโดรเจนเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่กลับมาสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ทำให้เห็นได้ว่าการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอันนี้คือภาพเป็นค่าเฉลี่ยของโลกนะ แต่ถ้าเรา ดูตรงสีส้มๆเนี่ยคือการได้มาซึ่งไฟฟ้า คำถามมันก็คงจะถามว่าแล้วไฟฟ้าจะมา ถ้ายิ่งไฟฟ้าเนี่ยมันมาจากเป็นพลังงานทดแทนหรือพลังงานทางเลือกเนี่ยก็จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย ลดการปลดปล่อย ซี โอ ทู ได้ดีที่สุดนะครับนั้นตัวตัวสีส้มเนี่ยมันก็จะมีโอกาสลดลงต่ำมาอีกนะครับเพราะว่าเราเห็นได้ว่าตัวตรง บี อี วี เนี่ยตรงที่เป็นตัวที่สี่เนี่ยสีส้มเนี่ยมีค่าสูงมากนะครับเมื่อไหร่ก็ตามยิ่งเปลี่ยนเป็นพลังงานที่เป็น solar solar roof อย่างเงี้ยนะครับใช้ใช้แสงแดดนะครับหรือว่าใช้ใช้ตัว พลังงานลมนะครับก็จะทำให้การปลดปล่อย ซี โอ ทู ยิ่งต่ำเข้าไปนะครับลดลงไปกว่านี้จากเดิมนะเทียบกับรถยนต์ที่เป็นน้ำมันอันนี้คือเวลาเขามองเนี่ยเขามองทั้งตลอดอายุการใช้งานนะตั้งแต่การผลิตตั้งแต่การใช้งานจนถึงการจัดการเรื่องของรีไซเคิลนะครับนะ ก็ให้เห็นภาพว่าเพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเทคโนโลยี อี วี ถึงเป็นเทคโนโลยีที่หลาย ๆ ประเทศแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับ อีกอันหนึ่งที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยเราอาจจะมองว่าเอ๊ะรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมันใช้พลังงานมันดึงพลังงานไฟฟ้ามาจาก จากตัวระบบไฟฟ้าอย่างเดียวครับแต่อันหนึ่งที่เราอาจจะ อาจจะอาจจะเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่มันจะที่มันได้มาพร้อมกันคือตัวรถยนต์ไฟฟ้าเองมันเป็นแบตเตอรี่นะครับมันมีแบตเตอรี่อยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวเนี่ยมันสามารถในทางกลับกันเนี่ยมันสามารถ ถ่ายโอนพลังงานจากตัวแบตเตอรี่ในรถเนี่ยกลับไปที่ตัวบ้านหรือตัวตึกได้นะครับเพราะฉะนั้น มันมันก็เลยจะมีประโยชน์ในในแง่ของเรื่องของการรักษาเสถียรภาพของระบบไฟฟ้าได้หรือแม้กระทั่งถ้าเรามีรถไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยเราก็อาจจะสามารถที่จะ พูดง่ายคือเวลาเมื่อไหร่ก็ตามไฟดับที่บ้านเนี่ยแต่เมื่อไหร่ก็ตามเรามีรถไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยเราสามารถที่จะไฟจากตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยกลับไปที่ระบบในบ้านได้นะครับแต่ว่าต้องบอกว่าระบบนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยต้องมีตู้ชาร์จเฉพาะนะครับ ต้องมีตู้ชาร์จเฉพาะของมันนะครับแต่วันนี้เราจะเห็นได้ว่ามี เรื่องไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ไฟจากตัวรถยนต์เนี่ยไปเสียบกับอุปกรณ์ไฟฟ้าเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ทำได้อยู่นะครับต้องบอกว่า ตัว อี วี เนี่ยไม่ใช่แค่ชาร์จไฟอย่างเดียวนะครับมันสามารถที่จะดึงไฟฟ้าจากตัวรถเนี่ยกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ถ้าเรามาดูนะครับว่าเอ๊ะแล้วตลาดบ้านเราเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ผมพูดเนี่ยจะเป็นภาพใน global แล้วก็เรามาดูว่าแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะพบว่า ในประเทศไทยเราเนี่ย ถ้าเราแบ่งจำประเภทของรถยนต์เนี่ย นะครับ เราจะมีรถยนต์ อยู่หลักๆเนี่ยก็คือกลุ่มรถเก๋ง นะกับกลุ่มที่เป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะที่สุดนะครับ เราจะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยก็มีไม่น้อยกว่า ยี่สิบ กว่าล้านคัน นะครับ ในขณะที่กลุ่มที่เป็นรถเก๋งเนี่ยก็อาจจะอยู่เกือบ สิบ กว่าล้านคันนะครับเพราะฉะนั้นทั้งตลาดเนี่ยเรามีรถอยู่เกือบ สี่สิบ กว่าล้านคันนะครับ การเปลี่ยนแปลงตอนนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่ากว่าที่จะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยก็คงจะใช้เวลาพอสมควร นะครับ แต่แนวโน้มมันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าเรามีการ มีการกำหนดนโยบายที่เรียกว่านโยบาย ยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติบางคนเขาก็เรียกสั้นๆว่า อี วี Board นะครับ ก็ครั้งที่ผ่านมาก็มีท่านรองนายกเป็นประธานนะครับ แล้วก็มีกรรมการที่มาจากรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในกรรมการที่ที่ดูเรื่องเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ อี วี Board ตัวนี้นะครับ หลักๆหลักๆของการตั้งกรรมการชุดนี้ ก็คือเพื่อที่จะ เพื่อที่จะทำให้หนึ่งก็คือลดแก้ปัญหามลพิษในประเทศนะครับ การใช้ อี วี อันที่สองคือการปลดปล่อยลดการปลดปล่อย ซี โอ ทู อันที่สามเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่จะส่งเสริมให้เกิดอุตสาหกรรมใหม่ในในประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายเนี่ยก็คงอยากจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของโลกนะครับ ให้เกิดขึ้น มันก็จะมีตัวเลขนะครับ อาจจะไม่ได้ลง detail แต่เอาให้เห็นว่า มีการมองว่าในปี สองพันสามสิบ เนี่ย เราจะต้องพยายามผลิตรถยนต์เนี่ยให้เป็นรถยนต์ที่เป็นเอาเฉพาะเป็นไฟฟ้าล้วนด้วยนะครับ ไม่เอา plug-in เนี่ยอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตในประเทศทั้งหมดนะครับ แล้วก็มองว่าจะมีเกิดการใช้เนี่ยไม่น้อยกว่า สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะผลักดันให้ถึงในปี สองพันสามสิบห้า เนี่ยก็คือมองว่าตลาดน่าจะเป็นผู้ใช้เนี่ยน่าจะเปลี่ยนมาใช้ทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือหมายความว่าเรามีเวลาอีกประมาณสัก ประมาณสักสิบกว่าปีจากนี้นะครับ ซึ่งแนวโน้มของตลาดมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่นะครับนี่ก็เป็นเป็นเป้าหมายของหน่วยงานภาครัฐนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีบริษัทที่ประกาศตัวว่าจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อย แปด ยี่ห้อแล้ว นะครับ หลายยี่ห้อก็บางยี่ห้อเราอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะเป็นบริษัทญี่ปุ่นนะครับหรือว่าบริษัทยุโรปนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าบางยี่ห้อก็อาจจะเป็นโลโก้ใหม่ๆนะครับก็มาจากประเทศจีนนะครับจะเห็นได้ว่าจีนเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีการส่งเสริมเรื่อง อี วี มาก แล้วก็บริษัทจีนก็เข้ามาในประเทศไทยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็มีบริษัทไทยมาด้วยนะชื่อ My Mobility นะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ ก็จะก็ผลิตรถเป็นบริษัทยี่ห้อคนไทยนะครับทำแบรนด์คนไทย แล้วก็รวมไปถึงมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ มอเตอร์ไซค์เองตอนนี้ก็มีหลายยี่ห้อนะครับที่ประกาศว่าจะผลิตในประเทศไทยเพราะฉะนั้นตัว แนวโน้มตรงนี้เนี่ยก็เห็นได้ชัดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เนี่ยใน ปัจจุบันถ้าใครซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะได้รับการ เรียกว่า subsidy และการมีเงินให้เปล่าถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อรถเนี่ยก็ในช่วงนี้นะผมคิดว่าก็น่าจะคุ้มค่านะครับ เปลี่ยนช่วงนี้นะครับ ก็คือรัฐบาลก็ส่งเสริมให้กับคนที่เป็นรุ่นบุกเบิกก่อนละกันนะครับนะ ทีนี้มาดูตัวเลขนะครับ จะเห็นได้ว่า กราฟมันอาจจะตัวเลขนิดนึงนะแต่ว่าก็ลองดูตัวเลขสะสมปัจจุบันแล้วกันนะครับ จะเห็นได้ว่า ทุกวันนี้เนี่ยสีเหลืองๆทางขวามือสุดเนี่ยคือ สองพันยี่สิบสาม ข้อมูลก็คือเมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาเนี่ย เราก็มีตัวรถยนต์ไฮบริดเนี่ยประมาณ สองแสน กว่าคันนะครับ รถยนต์ที่เป็น บี อี วี เนี่ยก็เราก็จะเห็นได้ว่ามีอยู่ประมาณเกือบ ห้าหมื่น กว่าคันนะครับ สีเขียวๆแล้วก็ไอ้ plug-in เนี่ยอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าไฮบริดก็ยังเป็นจำนวนที่เยอะอยู่นะครับส่วน บี อี วี อยู่ ห้าหมื่น กว่าคันก็อาจจะยังไม่เยอะมากนะแต่ว่าถ้าเราดูเทียบกับเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็แนวโน้มก็สะสมมากขึ้นแต่นี้มาดูเรื่องของการจดทะเบียนใหม่แล้วกันที่น่าสนใจก็คือว่า คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ย สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราจดทะเบียนไปประมาณ สองหมื่น คัน ตัว บี อี วี สีเขียวๆเนี่ยนะครับแต่ว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเพิ่งสามเดือนเท่านั้นเองนะ แต่ว่าจดทะเบียนไป สองหมื่นหนึ่งพัน คันแล้ว ก็คือสามเดือนเนี่ยมากกว่าปีที่แล้วทั้งปีเลย นะแนวโน้มในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็น่าจะสูงขึ้นอาจจะมีคนคาดการณ์ว่าน่าจะถึงสักแสนคันด้วยซ้ำ นะครับก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็แสดงให้เห็นได้ได้ชัดนะว่ากระแสบ้านเราเนี่ยสนใจที่จะเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นนะครับนะแต่ต้องบอกว่าใน หนึ่งแสน คันของปีที่คาดการณ์วันใน สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมันหมายถึงแสนคันจากประมาณเกือบล้านคันนะในบ้านเราเนี่ยใช้รถยนต์เกือบล้านคันนะครับนะยังไม่นับมอเตอร์ไซค์ประมาณสองล้านคัน นะครับ ก็แนวโน้มก็เป็นแบบนั้นนะครับนะ ก็ตอนนี้ถ้าไปเข้าไปดูนะก็จะเห็นว่ามี สิบเก้า ยี่ห้อตอนตอนนี้อาจจะไม่ได้ล่าสุดนะตอนนี้มีข้อมูลใหม่ก็ สิบเก้า ยี่ห้อมี สามสิบสาม แบรนด์นะมีสาม สามสิบสาม รุ่นนะครับเพราะฉะนั้นก็นั้นก็มีให้เลือกตั้งแต่รุ่นถูกหลัก ห้าแสนกว่าบาทจนไปถึง ลดราคาหลายล้านบาทนะครับนะก็ท่านไหนก็ชอบรุ่นไหนก็เลือกเอานะครับอันนี้เป็นรถไฟฟ้าล้วนนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีเครื่องยนต์ละ นะครับ แล้วก็เรื่องของสถานีชาร์จนะครับส่วนใหญ่คนที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้าตอนนี้ก็ เอ่อเรียกว่าซื้อแล้วก็สามารถที่จะส่วนใหญ่ก็ยังสามารถชาร์จที่บ้านได้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยก็เป็นความท้าทายนิดนึงนะครับนะเพราะว่าสมมติเราไปไกลๆสัก สองถึงสามร้อย โลเนี่ย นั่นหมายความว่าไปแล้วกลับเนี่ยรถไฟฟ้าต้องชาร์จได้สักสี่ร้อยโลถึงห้าร้อยโลแต่ส่วนใหญ่ก็รุ่นที่ขายกันอยู่ก็จะประมาณสักสามร้อยโลเพราะฉะนั้นสามร้อยกิโลเมตรนะครับ
ระยะทางที่วิ่งต่อการชาร์จ
เพราะแน่นอนในระหว่างทางเนี่ยต้องมีการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าตอนที่เราไปถึงที่พักแล้วอะไรเงี้ยก็ตามถ้าเราไปสักใกล้ๆอย่างเช่นกรุงเทพหัวหินอย่างเงี้ยนะเราก็อาจจะต้องไปชาร์จที่หัวหินซึ่งจริงๆตอนนี้ก็สถานีชาร์จเยอะมากนะครับ มีให้เลือกทุกยี่ห้อมีมีมีหลายแบรนด์
มีหลายยี่ห้อมากนะครับ
แล้วก็ถามว่าบางคนอาจจะไม่ทันสังเกตหรือว่าบางคนสังเกตไปไปพูดง่ายๆคือถ้าไปอย่างปตทเนี่ยเราเห็นแน่นอน
นะมีตู้ชาร์จมีจุด
มีมุมหนึ่งแหละที่จะเป็นจุดที่เขาชาร์จรถไฟฟ้า
นะครับ
แล้วก็มีเราไปการไฟฟ้าหลายที่นะก็มีจุดชาร์จให้นะครับเราจะเริ่มเห็นแบบนี้มากขึ้นนะครับที่นี่ก็มีนะครับที่นี่ถ้าเราสังเกตเนี่ยตอนเข้ามาที่จอดรถเนี่ยนะครับใน Challenger เนี่ยก็จะมีนะที่จอดรถก็ก็จะเป็นของ Elexa นะของ อี แก นะครับก็มีมาให้บริการที่ที่ที่นี่ด้วยที่ไปเทคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตัวสถานีชาร์จเนี่ยตอนนี้มีมากกว่าพันมากกว่าพันพันจุดนะสามพันกว่าหัวจ่ายแล้วมันกระจายไปทั่วไม่ได้เอาแผนที่มาให้ดูนะถ้าเปิดแผนที่ประเทศไทยก็คือพูดง่ายๆคือผมคิดว่าทุกๆไม่น้อยกว่าสิบกิโลเมตรเนี่ยเราจะเห็นตู้ชาร์จหลายที่เลย
ถ้าเราถ้าเราโหลดแอปพลิเคชันครบนะปัญหามันคือตอนนี้คือแต่ละคนก็มีแอปพลิเคชันต่างกันไปนะครับ
ใกล้จะจบแล้ว
เวลาก็หมดละ
อ่ะทีนี้ที่
อีกอันหนึ่งข้อมูลที่อยากจะให้เพิ่มเติมก็คือว่า
ในส่วนของเราจะมองว่ามีแต่รถยนต์ส่วนบุคคลแล้วในการเดินทางสาธารณะที่ผมพูดถึงว่าเรื่องของการเปลี่ยนโหมดการเดินทางเนี่ยมันควรจะเป็นสาธารณะมากขึ้นคือรถไฟความรถไฟที่เป็นรถไฟที่วิ่งบนรางเนี่ยก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วแต่นี้ต่อรถเมล์เนี่ยครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอย่างขสมกเองเนี่ยก็มีแผนเช่ารถสองร้อยกว่ายี่สิบคันสองร้อยยี่สิบสี่คันแล้วก็จะมีการเช่าอีกประมาณหนึ่งพันแปดหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าคันเพื่อให้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับแล้วก็ทางบริษัทขนส่งนะครับขนส่งก็เปลี่ยนรถขนส่งนี่จะวิ่งส่วนใหญ่จะวิ่งระหว่างเมืองนะขสมกคือวิ่งในเมืองนะครับขนส่งก็จะวิ่งระหว่างเมืองเขาก็มีการเปลี่ยนรถขนาดใหญ่ยี่สิบเอ็ดคันขนาดเล็กห้าสิบสี่คันนะครับที่น่าสนใจคือบริษัทเอกชนนะครับถ้าเกิดใครอยู่บนถนนเนี่ยเราจะเห็นรถรถเมล์สีฟ้าเข้มสีสีน้ำเงินเข้มสีน้ำเงินนะอันนั้นคือเราจะเห็นเยอะเลยนี่คือยี่ห้อไทยสมายบัสนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มีรถอยู่เกือบเกือบมากกว่าหนึ่งพันคันบนถนนแล้วนะที่เราเห็นเยอะเลยเนี่ยเพราะว่าเขาเขาแล้วก็มีวางแผนเนี่ยที่จะมีไปถึงสามพันคันนะเพราะฉะนั้นเอกชนเนี่ยค่อนข้างเปลี่ยนได้เร็วนะถ้าเราดูเนี่ยในปีหน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนรถเมล์ทั้งหมดเนี่ยเป็นไฟฟ้าทั้งหมดละครับภาครัฐเราขสมกยังช้าอยู่นิดนึงนะยังเช่าอยู่สองพันยี่สิบห้านะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยเอกชนก็มีการขับเคลื่อนอย่างรวดเร็วนะครับก็คงจะทำให้อากาศในบ้านเราดีขึ้นนะรถเมล์ขสมกก็ต้องต้องรีบปรับตัวนะครับไม่งั้นก็จะกลายว่าภาครัฐเสียเองนะที่ทำให้
ที่ยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะ
แต่ว่าอย่างน้อยเอกชนก็เดินหน้าได้
นะครับ
ครับ นี่มาดูเอกชนตัวอย่างเอกชนนิดนึงนะก็มีบริษัทเราก็มองว่าเอ๊ะพวกรถยนต์เนี่ยมันเป็นบริษัทต่างชาติหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆต้องบอกว่าบริษัทคนไทยเองก็สามารถพัฒนานะอย่างเช่นเป็น เออเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นรถบัสไฟฟ้าเนี่ยเป็นบริษัทคนไทยนะแม้กระทั่งตุ๊กๆเนี่ยก็มีบริษัทคนไทยที่ทำนะ อย่างเช่นบริษัท Move Me นะครับถ้าเกิดว่าใครอยู่ในเมืองแล้วก็ อยากจะใช้ เป็นตุ๊กๆไฟฟ้าเนี่ยก็มีนะครับลองไปโหลดแอปพลิเคชันดู นะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อระหว่างรถไฟฟ้าแล้วก็เข้าไปซอยเล็กๆเนี่ยมีหลายจุดทั่วประเทศเลยนะครับตัว Move Me ตัวนี้นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ มีบริษัทที่ให้เช่ารถเป็นแบบรายชั่วโมงนะครับ เรียกว่า Hopcar นะครับก็เป็นเอ่อเป็น อี วี Sharing อันแรกนะครับในประเทศไทยก็มีแอปพลิเคชันนะครับอันนี้ก็เป็นบริษัทสตาร์ทอัพของไทยเอง ที่เขาพัฒนาแพลตฟอร์มตัวนี้ขึ้นมา ส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ก็ จริงๆไม่ได้แนะนำตัวตอนแรกก็ตอนแรกแนะนำท่าน วิทยากรแนะนำไปเบื้องต้นว่าเคยเป็นนายกสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยนะครับปัจจุบันก็ยังเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นนายกกิตติมศักดิ์ให้อยู่นะครับก็ ก็เป็นสมาคมที่ส่งเสริมให้เกิดการใช้ อี วี แล้วก็ มีการผลิตให้เกิดส่งเสริมการผลิตในประเทศด้วยนะครับ ก็ ก็ถือว่าเป็น สมาคมที่ที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็ช่วยส่งเสริมอันนี้ในประเทศไทยของเรานะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับถ้า ถามว่าจะทำยังไงให้เกิดการพัฒนา เรื่อง อี วี ในประเทศอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเดินทางที่ลดการปลดปล่อย ซี โอ ทู อย่างยั่งยืนก็ก็คงจะต้องเป็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่าง อย่างเช่นหน่วยงานภาครัฐนะครับต้องออกระเบียบกฎหมายนะ ให้มันสามารถที่จะส่งเสริมให้เกิดการลงเกิดลงทุนส่งเสริมให้ประชาชนอยากเปลี่ยนมาใช้นะครับภาควิชาการเองอย่างผมเองก็เราก็พัฒนาบุคลากรอยู่นะครับก็มีการทำงานวิจัยด้วย นะครับ แล้วก็ ในส่วนของภาคเอกชนเองก็คงจะพัฒนาตัว ตัวรถยนต์เนี่ยนะครับตัวรถยนต์ให้สามารถที่จะซื้อขายแล้วก็ใช้งานได้ง่ายส่วนสุดท้ายเองเนี่ยก็คงเป็นภาคประชาชนประชาสังคมนะครับก็ก็คงต้องมองว่า ถ้ามีโอกาสสามารถที่จะมีกำลังและเปลี่ยนรถยนต์ต้องเปลี่ยนรถยนต์อยู่แล้วเนี่ยก็แนะนำให้ลองเปลี่ยนเป็นยานยนต์ไฟฟ้าก่อนนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมนิดหน่อยนะครับแต่ก็คิดว่าเมื่อเปลี่ยนแล้วก็จะติดใจนะครับในการใช้ตัวรถยนต์ไฟฟ้านะครับก็สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับ